ครับก็สวัสดีนานาทุกท่านครับ วันนี้เป็น วันอาทิตย์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5ตอนนี้เรา มีนัดกับพี่ๆกลุ่มของคนขยันเย่อ ไปตีปลาช่อนนากัน ที่เพชรบุรีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีฝนหรือเปล่า ก็ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหม แต่ก็คิดว่า วันนี้น่าจะมีตัวแน่นอนครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อน ไป นานี้แจ่ม
สวยไหมสวยไหมสวย
มาช่วยกันยำ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมึงก่อนถ่ายรูปมึงก่อน
ช่วยกันยำหน่อย ถ่ายรูปแล้วผมตีก่อนผมได้ตัวไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร มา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  เดี๋ยวมาแล้วแต่มันเลื่อนมาทางนี้เห็นไหมเห็นไหม
ไป
วันนี้มองดูรอยนี่มาไม่ค่อย มีน้อยคนไม่เยอะ สบายสบาย ไอ้เหี้ยมาเช้าแดดออกดิดูดิ ครึ้มอีกเลย
แต่ไม่ตกกันนะ
ตกเมื่อวานก็ไม่ตกเฮ้ยมันแบบเมื่อวานเลยนะ ไม่ตกแบบนี้ทำท่าจะตก เป็นละอองละอองมา น้ำน้อยไอ้ตรง ข้ามทางรถไฟ ฝั่งเนี้ยที่ประตูน้ำใหม่เดี๋ยวพาไป ข้ามได้นะ ไปหลายรอบแล้วเข้าไม่ได้
นี่นะครับ แต้มแรกมาแล้วเช้านี้ ปลาช่อนข้างทางนะครับกบยางของคนขยันเยอะ เต็มปากครับตอนนี้ เล็กนะครับเดี๋ยวปล่อย เล็กไปครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นี่ครับวันนี้เราใช้กบยางของคนขยันเยอะนะครับ สีชมพู นี่นะเรามาดูคนได้ปลาเยอะนะเขาชิว แม่คนได้ปลาเยอะนี่เขาชิลมากนะครับ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ร้อยไปไหน
สบายแล้ว
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สบายแล้วครับ
สบายแล้วนะ
เยอะด้วยใหญ่ด้วย
เฮ้ย ขยี้ก็ไปอีก
สบายใจ
สบายใจ เราไปดูข้างนู้นกันดีเฟอร์ เราไปตีกันต่อ โอ้โห นี่ ลอยนี่เล่นกันไว้ถ้าเราไม่ต้องตีแล้วนี่
ครับกินดีมากเลย กัดแล้วครับนี่โอ้โหนั่นเกินไม่คายครับ
กัดไม่มีคายครับ
โอ้ย โอ้ก็ย้อนโอ้อันนี้เกินไปแล้วครับโอ้ลงคอปลดยากด้วยเนี่ย เต็ม มองเยอะนะครับมองเยอะนะครับ กัดแน่เดี๋ยวเชื่อผมที่กัดแน่ เอาแล้ว กัดแล้ว มิดคออย่าส่งนานครับเดี๋ยวตีกระเดือก แต่รู้นะตัวนี้ลูกปืนแต่งปะ
แต่ง
ไหลลื่นดีไหม
ลื่น
ตีดังดีไหม
ดังแป๊ะ
โอ้ยอนนท์
หอนเลยอ่ะ
ดังยังหมาเลย
ลูกปืนหอนมารุ่น
แหมจิบไก่นะ ทางดีๆมีไม่ไปน้าพามาผมมาไหนครับเนี่ย
ครับ
น้าไปทำอะไรมา
ไปตกปลามาครับ ปลากัดดีด้วยครับ
ปลากัดดีด้วย
ครับ
ดูสภาพดาว
ก็กูว่ามันตันมันเลือดตรงนี้มันจะไปออกฝ่ายไงบ๊อบ โอ้ มันจะข้ามทางรถไฟไป แล้วพวกน้าตามมาทำไมครับเนี่ย
โอ้โหเราโคตรไกล
มันไปได้เราเคยกลับได้อะ แต่ตอนนี้มัน